สวัสดีค่ะ พบกับคุณครู Kamonwan นะคะ ในวิชาสุขศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ Topic ของเราในวันนี้นะคะคือ ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในการเดินทางค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาลับสมองกันก่อนนะคะ นักเรียนเตรียมสมุดเขียนวันที่ได้เลยค่ะ Take out your notebook and write the date and write number one, number two and number three. ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราจะลับสมองกันเลยนะคะ ลับสมองในวันนี้ให้นักให้นักเรียนนะคะ เขียน right or wrong นะคะถ้าข้อไหน right ข้อไหนถูกต้องให้เขียนตัว R แต่ถ้าข้อไหนผิดนะคะ ไม่ถูกต้องให้เขียน wrong หรือว่า W นะคะ Number one ข้ามถนนควรใช้สะพานลอยหรือทางม้าลาย Number two จุดประทัดในบ้านช่วงตรุษจีน Number three เล่นปีนป่ายต้นไม้ เฉลยลับสมองนะคะ Number one ข้ามถนนควรใช้สะพานลอยหรือทางม้าลาย ข้อนี้ right นะคะ ถูกต้องค่ะ Number two จุดประทัดในบ้านช่วงตรุษจีน ข้อนี้ wrong นะคะ ผิดนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง Number three เล่นปีนป่ายต้นไม้ ข้อนี้ก็ wrong นะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องค่ะ การเดินทางนะคะ แบ่งออกได้เป็น สาม ประเภทนะคะ นั่นก็คือ การเดินทางทางบก การเดินทางทางน้ำ แล้วก็การเดินทางทางอากาศค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า การเดินทางแต่ละอย่างสามารถใช้อะไรได้บ้างค่ะ การเดินทางทางบกนะคะ เราสามารถใช้รถโดยสารนะคะ หรือว่ารถยนต์นะคะ รถจักรยานยนต์ แล้วก็รถจักรยานก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ การเดินทางทางน้ำสามารถใช้เรือโดยสารได้ค่ะ หรือว่าตามต่างจังหวัดนะคะ ก็จะสามารถใช้เรือพายของแต่ละบ้านก็ได้นะคะ การเดินทางทางอากาศนะคะ เราสามารถใช้เครื่องบินได้นะคะ หรือว่าสามารถใช้เฮลิคอปเตอร์ก็ได้นะคะ ในทางการแพทย์นะคะ มาดูนะคะ อุบัติเหตุในการเดินทางเนี่ย มันมีการเกิดขึ้นที่บ่อยมากเลย โดยเฉพาะการเดินทางทางบกนะคะ แล้วก็การเดินทางทางน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปฏิบัติตนนะคะ ให้ปลอดภัยนะคะ จากการเดินทางทั้งสองประเภทนี้นะคะ วิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุจากการเดินทางทางบกนะคะอ่ะเช่น เดินบนทางเท้านะคะ ต้องเดินให้ชิดริมด้านขวามือของตนเองนะคะ จะได้ปลอดภัย ไม่วิ่งเล่นนะคะ หรือว่าหยอกล้อกันในบริเวณริมถนนนะคะ เพราะอาจจะถูกรถเฉี่ยวชนได้ เมื่อเราจะข้ามถนนนะคะ ให้เราใช้สะพานลอยหรือว่าทางม้าลายนะคะ แต่ว่าทางม้าลายเราก็ต้องอาอาศัยการมองดูรถทางซ้ายมือและขวามือนะคะ เมื่อเราเห็นแล้วว่าไม่มีรถปลอดภัยนะคะ เราจึงสามารถเดินข้ามได้ค่ะ และจากรูปภาพนะคะเห็นเด็กเขายกมือไหมคะ อันนี้นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติตามได้นะคะ เพราะว่าการยกมืออย่างเงี้ยจะทำให้รถนะคะสามารถเห็นเด็กๆได้นะคะ โดยการที่นักเรียนยกเนี่ยก็จะได้ระดับความสูงที่เหมือนกับผู้ใหญ่เดินได้นะคะ เมื่อเราถีบรถจักรยานนะคะ หรือว่าเราขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยให้นักเรียนชิดริมด้านซ้ายมือนะคะ เราจะไม่ขี่กันเร็วหรือว่าผาดโผนเกินไปนะคะ เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุจากท้องถนนได้ค่ะ สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุจะได้สามารถเซฟหัวของเราได้นะคะ สมองจะได้ไม่กระทบกระเทือนนะคะ ถ้าขึ้นรถโดยสารนะคะ ให้เราเนี่ยหาที่ยึดเกาะให้มั่นคงก่อนนะคะ แล้วเราค่อยจะ ชำระเงินนะคะ แล้วก็เมื่อขึ้นหรือว่าลงรถแล้วเนี่ยก็ต้องรอให้รถจอดสนิทก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถขึ้นและลงได้อย่างปลอดภัยค่ะ สิ่งที่นักเรียนไม่ควรทำมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือยื่นมือหรือแขนขาออกนอกรถโดยสาร อันนี้เราไม่ควรทำนะคะ เพราะว่ารถนะคะวิ่งเร็วอ่ะแล้วถ้าเรายื่นมือออกไปเนี่ยรถอาจจะเฉี่ยวแขนของเราเฉี่ยวหัวของเราได้นะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือควรก้าวเท้าซ้ายลงพื้นก่อนเพื่อที่จะได้ ทรงตัวให้อยู่นะคะ มาดูวิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุจากการเดินทางทางน้ำกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เราเนี่ยยืนรอเรือนะคะในบริเวณที่กำหนดนะคะ ไม่ควรยืนบนโป๊ะ เพราะว่าถ้าเราไปยืนกันหลายคนเนี่ยคลื่นน้ำก็อาจจะซัดโป๊ะนะคะทำให้เอ่อเขาเรียกว่าโป๊ะแตกนะ หรือว่าล้มลงไปเราเสียหลักการทรงตัวตกลงน้ำไปอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ ถ้าใครว่ายน้ำไม่เป็น เมื่อเรือจอดสนิทแล้วนะคะ เราจึงค่อยขึ้นหรือว่าลงเรือนะคะ และถ้านะคะมีผู้โดยสารอยู่ก่อนแล้วในเรือนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยรอให้ผู้โดยสารขึ้นจากเรือก่อนแล้วเราจึงจะค่อยลงเรือได้นะคะ เราไม่ควรลงเรือนะคะที่มีผู้โดยสารมากนะดูจากรูปภาพนะคะ เขายืนบนกาบเรือนะเขาอาจจะตกลงไปในน้ำได้นะคะ นั่งบนเรือนะคะ เราก็ต้องนั่งให้เรียบร้อย หาที่ยึดเกาะให้มั่นคงนะคะ ไม่ปีนป่ายโหนเรือไปมานะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ เราไม่ควรยืนหรือนั่งบริเวณกราบเรือหรือว่าท้ายเรือนะคะ จากรูปภาพนักเรียนถ้าเรานั่งไปนะคะ อาจจะทำให้เสียการทรงตัวแล้วเราก็ตกลงไปในน้ำได้นะคะ และถ้าหากเรือโคลงเคลงนะคะ ให้เรานั่งนิ่งๆไว้นะคะ เพื่อที่ให้เรือเนี่ยทรงตัวอยู่ เพราะถ้าเกิดเรือโคลงเคลงแล้วเราก็ยังจะโคลงเคลงตามไปด้วยเนี่ย อ่า มันก็อาจจะล้มนะคะ ไปทางใดทางหนึ่งนะคะ ก็จะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำเหมือนที่เราเคยเห็นในข่าวกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเราเดินทางทางน้ำเนี่ย ก็ควรจะสวมเสื้อชูชีพนะคะ หรือว่าให้อยู่ใกล้บริเวณที่มีอุปกรณ์ช่วยนะคะ อย่างเช่นในรูปภาพนี้ก็จะมีห่วงยางนะคะ ที่เราต้องอาศัยจำเป็นใช่ไหม ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะคะ Activity แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำเครื่องหมายถูกหรือผิดนะคะ หน้าข้อความค่ะ อันนี้ให้ทำลงสมุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Number one ไม่ยื่นมือ แขน ขา ออกจากตัวรถ Number two วิ่งเล่นกันบนถนน Number three สวมหมวกนิรภัยทั้งผู้ขับและคนซ้อน Number four นั่งบนกาบเรือหรือท้ายเรือ Number five ไม่ลงเรือที่มีผู้โดยสารมาก เฉลยแบบฝึกหัดนะคะ Number one ไม่ยื่นมือ แขน ขาออกจากตัวรถ ข้อนี้ถูกต้องนะคะ Number two วิ่งเล่นกันบนถนน ข้อนี้ผิดนะคะ Number three สวมหมวกนิรภัยทั้งผู้ขับและคนซ้อน ข้อนี้ถูกต้องค่ะ Number four นั่งบนกราบเรือหรือท้ายเรือ ข้อนี้ผิดค่ะ And number five ไม่ลงเรือที่มีผู้โดยสารมาก ข้อนี้ถูกต้องค่ะ ทบทวนความรู้ในวันนี้นะคะ อุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางน้ำหรือทางอากาศนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถป้องกันได้นะ ถ้าเราไม่ประมาทนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะ เราก็จะเดินทางได้ปลอดภัยแล้วค่ะ จบบทเรียนแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนนะคะ แล้วเจอกันครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ